มัทธิวบทที่23ข้อ11บอกว่าผู้ใดที่เป็นใหญ่ที่สุดในพวกท่านผู้นั้นจะเป็นผู้รับใช้ของท่านทั้งหลายท่านควรจะมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่ท่านไปเกี่ยวข้องสิ่งนั้นยิ่งใหญ่กว่าแผนการของตัวเองหรือจุดมุ่งหมายของตัวเองดีแล้วที่ท่านมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จแต่ถ้าท่านมองแต่ตัวเองอย่างเดียวอยู่เพื่อตัวเองอย่างเดียวท่านจะไม่สามารถไปถึงศักยภาพที่สูงสุดในชีวิตได้พระเจ้าสร้างท่านขึ้นมาให้ไปช่วยเหลือผู้อื่นรับช่วยผู้อื่นเป็นพระพรแก่คนอื่นยกคนอื่นขึ้นหนุนใจคนอื่นที่กำลังท้อถอยหรือต่อสู้ให้แก่คนอื่นที่เขาต่อสู้ด้วยตัวเองไม่ได้ท่านควรที่จะอยู่เพื่อสังคมและอยู่เพื่อคนอื่นที่ท่านอยากจะเป็นพระพรในคนอื่นทำให้สังคมนั้นเป็นที่ที่ดีขึ้นพี่น้องครับท่านควรที่จะ อาสาสมัครไปช่วยในคริสตจักรของท่านไปดูแลผู้ที่อ่อนแอกว่าท่านหรือผู้เชื่อใหม่หรือท่านไปช่วยแม่เลี้ยงเดี่ยวหรืออาสาสมัครช่วยในคริสตจักรของท่านนะครับแล้วคุณดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าและเพื่อผู้อื่นเพื่อสังคมถ้าท่านดำเนินชีวิตเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าและรับใช้ผู้อื่นท่านจะยอมตื่นขึ้นมาตอนเช้าออกไปช่วยเหลือคนอื่นและเป็นผู้ที่มีการเสียสละในชีวิตยอมที่จะเสี่ยงชีวิตของท่านไปช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากท่าทีของท่านในใจก็คือข้าพเจ้ามีพันธกิจที่จะทำเมื่อคนอื่นต้องการความช่วยเหลือข้าพเจ้านี่แหละจะไปช่วยเหลือเขาข้าพเจ้าจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องช่วยให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นและถ้าท่านอยู่แบบนั้นท่านจะกล้าอธิษฐานอย่างยิ่งใหญ่และขอพระเจ้าเชื่อในสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อช่วยคนอื่นได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะใช้พวกเราไปเป็นพระพรแก่คนอื่นขอพระองค์ช่วยเรามีสายตาฝ่ายวิญญาณที่จะมองว่ามีอะไรบ้างในโลกนี้ที่เราจะสามารถไปเป็นพระพรและรับใช้คนอื่นได้เราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน